สวัสดีครับ Mickey Teerawath เองครับ ใครใช้ Windows XP อยู่ยกมือขึ้นฮะ ถ้าใช่แสดงว่ายังชอบมันอยู่ รวมถึงกับผมเองด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับคอมของเราเนี่ยครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นพวกไวรัสแฮกเกอร์หรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำ โดยเฉพาะ โอ เอส ที่เรารักตัวนี้อย่าง Windows XP ดังนั้น
ฆ่าเชื้อให้เฮียฟล็อปหน่อยแล้วกัน
เรื่องของ Data Breach แจกกล้วยให้ Windows สิบสักหน่อย แต่ว่าเป็นเค้กกล้วยหอมนะ ถ้าพูดถึง Windows XP แล้วเนี่ย จริงๆผมก็รักอยู่นะ แถมเป็นขาประจำของเฮียฟลอปอีกต่างหาก เพราะว่าตอบสนองเร็วเล่นเกมก็ลื่น แถมเป็น Workstation ที่ผมมักจะสิงสถิตบ่อยที่สุด แต่พวกเราก็ทราบกันดีว่า Windows XP หมดอายุสนับสนุนไปนานกว่า หก ปีแล้ว แถมใกล้จะบรรลุนิติภาวะในปีหน้าแล้วด้วย ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีใช้ Windows XP แบบ safe safe ลดความเสี่ยง เพิ่มการป้องกัน และทำงานชิวๆไปจนถึงชาติหน้าโน้นเลยฮะ เอาจริงๆเกินไปไหมเนี่ย เอาจริงๆเลยนะคลิปนี้ครับผมอ้างอิงจากช่อง Adventures in Nostalgia ซึ่งเป็นคลิปภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ผมสอนเป็นภาษาไทยไงครับ แถมปรับเปลี่ยนบางช่วงบางตอนนิดๆเผื่อบางคนใช้แล้วอาจจะมีปัญหาจุกจิก เหมือนผม แต่เดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไร แต่ถ้าใครอยากดูต้นฉบับแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำคอมเลยนะ งั้นเรามาเริ่มกันเถอะครับพี่น้องครับ เริ่มที่ Windows Update กันก่อน เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมเพิ่งสอนวิธีกู้ Windows Update บน Windows XP อันนั้นเนี่ยค่อนข้าง Advanced นิดหน่อย แต่ว่าจำเป็นมากนิดหนึ่ง เพราะว่าเราต้องการเพจที่ Microsoft ออกเท่านั้น ไม่ใช้ Registry Hack หรือ Unofficial เอส พี สี่ เพราะผมเจอปัญหานั้นเข้าไปเต็มๆ แต่ที่สำคัญก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะนะฮะ แถมอาจจะได้ไวรัสมาอีกต่างหากถ้าลง เอส พี สี่ ไม่ว่าจะโหลดจากที่ไหนก็ตามทีนะ ดังนั้นนะครับ ลงแค่ patch ทางการก็พอ นั่นก็คือ เอส พี สาม นั่นแหละ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้ครบทุก patch ที่ออกหลัง เอส พี สาม ให้ดูคลิปกู้ Windows Update ก็ได้นะ แต่ว่าต้องดูให้หมดทั้งสองคลิปด้วยนะฮะ ดีกว่าโหลดมาลงทีละตัวให้เสียเวลา ฝากด้วยนะครับ ต่อมาเลยนะครับก็คือ Antivirus ซึ่งเอาจริงๆนะครับในคลิปของเขานะครับให้แนะนำให้ใช้ตัว Avast ซึ่งเขาโฆษณาว่าไม่หนักเครื่องแถมใช้งานโคตรดีแต่เอาจริงๆผมลงแล้วช้ามาก แถมหลังถอนออกกลายเป็นว่าเจ้า เอส วี ซี host dot exe ทำงานผิดปกติ ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นานเป็นเดือน ผมก็เลยต้องเข้า Safe Mode เพื่อแก้ใน ซี เอ็ม ดี จนกลับมาเป็นปกติ แต่อย่างน้อยนะครับผมก็มี Antivirus ตัวหนึ่งที่ผมมีอยู่แล้วบน เฮียฟอป นั่นก็คือ Clamwin ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีล้านเปอร์เซ็นต์เป็น Open Source แถมไม่หนักเครื่องด้วย ไม่เหมือน Avast ที่ยัดอะไรมาก็ไม่รู้ให้ช้าลงไอ้อย่างนี้ส่วนเสริมอย่างนี้น่าจะให้กล้วยสักลูกก็พอ แต่เท่าที่ผมลองสอบถามเจ้าของคลิปนะครับ เขาบอกว่าสามารถใช้ Clamwin ก็ได้ถ้าเรามีสเปคที่จำกัดจริงๆ แต่ว่ามีข้อสังเกตอยู่เล็กๆ น้อยๆ นะครับ นั่นก็คือส่วนของ Real Time Scanning แค่นั้น คือปกติเราก็ต้องสแกนเองนะ <laughs> สำหรับใครที่อยากลง Antivirus จริงๆ นะครับ ตรงนี้ up to you เลยครับผมเลือกได้ทุกตัวเลยฮะ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือเว็บเบราว์เซอร์ตัวผมอะใช้ Serpent ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่ผมชอบมากที่สุดตัวหนึ่งรองจาก Pale Moon Firefox และ Google Chrome แต่ในคลิปที่ว่าเมื่อกี้เขาพูดถึง MyPal ด้วย
The browser identified as best is MyPal.
ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่เคยใช้นะ ส่วน Internet Explorer เนี่ย เราขอข้ามไปยังข้อถัดมาเลยแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆ เราเลือกได้หลายอย่างเลยนะ แต่ยกเว้น Google Chrome เอาละข้าม พอเรามีเบราว์เซอร์แล้วใช่ไหมครับ เราต้องป้องกันอีกชั้นหนึ่งด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เผื่อเวลาท่องเว็บแล้วจะมีจ๊ะเอ๋กลางคันนี่แบบ อืม เอาจริงๆ ตัวผมเองก็ใช้ AdBlock อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าอยากปลอดภัยอีกขั้น โปรแกรม Spywhat นี่อาจจะเป็นอีกตัวเลือกสำรองของเราก็ได้ เพราะตัวนี้จะเพิ่ม Antibody ให้กับเบราว์เซอร์ของเราโดยการเพิ่ม Anti ในไฟล์ host ซึ่งจะแบบเข้ากับที่อยู่ ไอ พี คือพูดง่ายๆก็คือบล็อกเว็บไม่มีประสงค์หรือพวก Spyware อะไรอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วอย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้าว่าผมใช้ AdBlock อยู่แล้วก็คือ uBlock Origin เพราะว่า AdBlock Plus ดูไม่น่าทำได้บน Firefox นะ แต่ยังไงก็ up to you อยู่ดีนะไม่แคร์ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือบัญชีผู้ใช้ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่ แต่มีผลการศึกษาในปี สองพันสิบสาม จาก Avito dot com พบว่าร้อยละ เก้าสิบสอง ของช่องโหว่ที่ร้ายแรงเนี่ยจะมีความเสี่ยงโดนแฮ็กได้ถ้าเราใช้ Account ที่มีสิทธิ์แอดมินอยู่ ดังนั้นเราก็จะต้องสร้าง Account ใหม่ และตั้งค่าเพิ่มนิดหน่อย โดยไปที่ Computer Management แล้วก็ไปที่ Local User เพิ่ม User ใหม่ตามปกติ แล้วไปที่ Property จากนั้นไปที่ Tab Member of แล้วกด Add แล้วทีนี้เราก็คลิกที่ Advanced จากนั้นคลิก Find Now แล้วเลือก Power User กดโอเคสองที แล้วลบ User ปกติออก แล้ว Apply จบครับ สำหรับสาเหตุที่ต้องเลือกสิทธิแบบ Power User นะครับ ก็เพราะว่าเราอะสามารถลงโปรแกรมได้ตามปกติ แต่เราไม่สามารถเข้าถึงระบบภายในแบบแอดมินครับผม ถ้าอยาก safe เราก็ตั้งแบบ Power User ก็พอ ต่อมาเลยนะครับ ก็ไปตั้งค่าในส่วนของ ดี อี พี ที่คอยบล็อกพวกไวรัสหรือมัลแวร์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคอมของเรา โดยค่าเริ่มต้นจะเลือกเฉพาะโปรแกรมและ service ที่จำเป็นเท่านั้น แต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับ เราให้เลือกอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือใช้ ดี อี พี กับทุกโปรแกรมเลย แต่ว่าเราสามารถ add โปรแกรมที่ยกเว้นได้ถ้าจำเป็นจริงๆนะครับผม และต่อมาเลยนะฮะ อันนี้มันจะดูค่อนข้าง advanced หน่อยนิดนึง ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Enhanced Mitigation Experience Toolkit หรือ อี เอ็ม อี ที ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เพิ่มการป้องกันอีกชั้นหนึ่งให้กับระบบของเรา ซึ่งคล้ายกับ ดี อี พี เลย แต่ว่าใช้เทคโนโลยี mitigation ให้แค่นั้นนะครับ และที่สำคัญคือโปรแกรมนี้ทาง Microsoft เป็นคนสร้างอีกด้วย ถ้าถ้าอยากใช้ก็ up to you ต่อมาฮะ ข้อนี้ เอาจริงๆ ข้อนี้อาจจะสับสนและขัดแย้งกันสักนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราต้องปิด Java กับ Flash บน Windows XP จริงๆ แล้วข้อนี้ผมไม่อยากให้ปิดด้วยซ้ำเพราะว่าผมมีเกม Minecraft และเกม Flash ที่ผมโหลดเก็บไว้ในเครื่องอยู่แล้ว และนอกจากนั้นอ่ะบางไซต์ต่างก็ใช้ส่วนที่เป็น Java กับ Flash ทำให้ตกเป็นเป้าหลักทางด้านความปลอดภัยแบบดื้อๆแล้วยิ่งสิ้นปีนี้นะครับ Adobe Flash จะหยุดการสนับสนุนด้วย ก็เลยทำให้ไม่มีความหมายใด ๆ เลยนะฮะ ดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการจริงๆ ก็อย่าใช้ดีกว่าครับ ส่วนผมนั้นก็ยังเล่น Minecraft อยู่เหมือนเดิม จบ ถัดมาเลยนะครับก็คือปิดเน็ต ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับผมนะแต่สำคัญมากๆ เวลาที่เราไม่มีเน็ต หรือไม่ได้สมัครโปรเน็ตเอาไว้ก่อน หรือไม่ได้จ่ายค่าเน็ตบ้าน <sighs> แต่ความจริงแล้วถ้าเรามีเวลาว่างในยามไม่มีเน็ตอะดีที่สุดครับ เพราะว่าถ้าในเครือข่ายเรามีเครื่องที่โดนไปแล้วเนี่ย คือโดนไวรัสนั่นแหละ มันสามารถแพร่ไวรัสนั้นได้ไม่แพ้โควิด สิบเก้า เลยนะฮะ อีกอย่างเลยนะครับก็คือการปิด Auto Run ครับ อันนี้ปลอดภัยชัวร์เพราะว่าเวลาเพื่อนขอใช้คอมทำงาน อย่างเงี้ย พวก Auto Run นะครับจะทำงานนะครับ ถ้าเราปิด Auto Run ก็จะไม่ทำงาน แล้วส่วนวิธีล่ะครับ ให้ไปที่ Run จากนั้นพิมพ์ regedit จากนั้น enter แล้วไปที่ entry ตามที่ขึ้นให้บนจอนี้แล้วนะครับณขณะนี้ ดับเบิลคลิกที่ no drive type auto run แล้วในช่อง value เราก็พิมพ์ ศูนย์ x f f ตัว x เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็ F ทั้งสองเป็นตัวใหญ่นะฮะ เพื่อปิดการทำงาน แล้วรีเครื่องหนึ่งรอบเป็นอันเสร็จพิธีครับ แล้วต่อมาก็เป็นโปรแกรมทำงานนะครับ ซึ่งคนส่วนมากรวมถึงผมด้วยก็ใช้ Microsoft Office กัน แต่ใน Windows XP นี่ Office สองพันสิบ ก็คือรุ่นล่าสุดที่รองรับได้ตอนนี้ แถมเพิ่งหมดอายุสนับสนุนไปสักพักแล้วแหละ แต่ว่าถ้าจะใช้เพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะครับ บางที Open Office อาจจะเป็นอีกตัวเลือกสำรองในการทำงานของเรา เพราะว่าเป็นโปรแกรม Open Source ด้วย แต่พวกเราก็ไม่นิยมกันอยู่แล้วใช่ปะเพราะว่าเราคุ้นเคยกับ Microsoft Office อยู่ดี แต่เอาจริงๆ ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมอาจจะรีวิว Open Office หรือโปรแกรม Office ตัวอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย ว่าจะสามารถแทนที่ Microsoft Office ได้มากน้อยแค่ไหนอดใจรอนิดนึง ใช้ Restore Point นะครับ อันเนี้ยเอาจริงๆ เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของผม แต่ว่าต้องสร้างไว้ก่อนนะ ดีกว่าการแก้ทีหลังนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ใช้เลย เพราะกินเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์ไปพอสมควรเลย แต่ก็นะ up to you ไว้ก่อนดีที่สุดครับผม และสุดท้ายนะครับ เก็บข้อมูลสำคัญสำคัญเอาไว้ในมือถือหรือเครื่องที่ยังสนับสนุนอยู่ หมายถึงข้อมูลส่วนตัวบนออนไลน์นะครับ อย่างเช่น พวกธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ส่วนมากก็จะใช้ผ่านมือถืออยู่แล้ว บางครั้งเราก็ทำบนคอม แต่กับ XP นี่ห้ามเลยฮะ อย่าเด็ดขาด ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ทำบนมือถือหรือบน Windows สิบ หรือ Windows ตัวอื่นๆที่ยัง support อยู่แบบนี้เป็นต้นจะดีกว่าเลยครับ ส่วนกรณีของผมอ่ะ ผมจะใช้แค่เฉพาะเท่าที่จำเป็นจริงๆ เท่านั้นก็พอฮะนะ ครับก็ประมาณนี้และเช่นเคยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณช่อง Adventures in Nostalgia มากเลยนะครับ ที่แนะนำวิธีนี้ให้พวกเราได้นำไปใช้งานกัน แล้วถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
知らない知らないことは何も知らない。叱られたのこの優しさも何もないの変なことないの変なこと寒いんだ。知らない知らないことは何も知らない。夢の一つも見えないくせに誰も知らない。まとぎ話は。